สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านอยู่กับผมช่างเอ๋ลำพูนครับ คลิปนี้มาทดสอบงานซ่อมอินเวอร์เตอร์ไฮบริด ตัวเล็กตัวนี้ครับ เป็นของคุณสมนึกครับสันทรายเชียงใหม่ครับ อาการเสียบอกว่า AC เข้าการไฟฟ้า เปิดเปิดดับดับ 4 ครั้ง สุดท้ายไฟ AC เข้าอินเวอร์เตอร์เสียงดัง แล้วเครื่องดับ เปิดต่อไม่ได้ ครับช่วยตรวจเช็คให้หน่อย ขอโทรกลับหลังเช็คเสร็จแล้ว ได้ครับ จัดให้ มันเช็คเสร็จแล้วก็ซ่อมเลยครับ เสร็จแล้วครับ มีไฟออก ก็เปลี่ยนไปหลายตัวครับ IGBT MOSFET ครับ ในภาค DC to DC DC to AC ครับ มีจุดเล็กๆน้อยๆด้วยครับ ก็เปิดมาได้สักพักนะครับแดดไม่มี มีไฟจากแผงเข้าเครื่อง ทดสอบโหลด 500 วัตต์ครับ เป็นรุ่น SP 3200 ครับ เครื่องนี้ 3,200 วัตต์ ระบบ 24 โวลต์ 3,200 VA ครับ 3,000 วัตต์ ดูที่หน้าจอตอนนี้นะครับ จะเห็นว่ามีไฟจากแผง ครับชี้ลงแบต บอกว่า 5 แอมป์ครับแปลว่าตอนนี้ไฟจากแผงชาร์จลงแบตที่ 5 แอมป์ กดปุ่ม ESC นะครับ มันจะกลับไปหน้าแรก กดปุ๊บนะครับ จะแสดงไฟ AC นะครับ ตอนนี้ผมไม่ได้จ่ายเข้านะครับ ไฟจากแผงลดลงเหลือ 210 โวลต์นะครับ กับแผง mono half cell 580 ลองจิ ใช้อยู่ 5 แผงครับ ไฟจากแผงมาที่ 4 แอมป์ ไฟจากแผงมาที่ 560 วัตต์ แบตเตอรี่ใกล้จะเต็มแล้วครับ ตั้งเต็มไว้ที่ 57.5 ไม่ใช่ 27.5 ความถี่ด้าน AC เอาโหลดที่ 15% ครับ โหลดที่ 470 วัตต์ครับ ไม่มีการใช้แบตนะครับ ถ้าเราปิดไฟจากแผงครับ มันจะกลับมาใช้แบตทันที ปิดไฟจากแผงครับ จะเห็นลูกศรจากแบตเตอรี่ชี้ออกไปเข้าเครื่องแล้วนะครับ จ่ายให้โหลดรูปไฟเนี่ยนะครับ รูปไฟตะเกียบเนี่ยครับ ที่ 17 แอมป์ โหลด ที่ 15% ใหม่นะครับ เดี๋ยวผมจ่ายไฟแผงเข้ามา เมื่อแผงทำงานครับการกินกระแสต้องลดลง กับโหลดเกือบ500วัตต์ครับกินกระแสแบตเตอรี่เกือบ20แอมป์ครับ มาละตอนนี้เป็น0ครับ เพราะว่ามีไฟจากแผงเข้ามาจ่ายให้โหลดก่อนเลยครับเหลือเท่าไหร่ชาร์จลงแบต ตั้งชาร์จไปที่30แอมป์ครับตอนนี้แบตมันใกล้เต็มแล้วก็แดด ไม่มีด้วยนะครับมีแต่แสงวันนี้ มืดครึ้มครับเมื่อวานฝนก็ตกแต่ก็ยังมีไฟให้ใช้อยู่ครับ เดี๋ยวผมจ่ายไฟ AC in เข้าเครื่องด้วยครับ ไฟ AC in นะครับ ทำหน้าที่ สลับไฟตอนแบตเตอรี่หมดเท่านั้นนะครับ เมื่อ ตอนกลางคืนนะครับใช้ไฟจากแบตเตอรี่ ต่ำจนถึงค่าเรทที่เราตั้งนะครับในเมนูที่12มันก็จะตัด การไฟฟ้าไปจ่ายให้โหลดแทนเลยนะครับก็คือมีระบบสลับไฟอยู่ภายในเครื่องนะครับ ถ้าไฟจากแผงมีนะครับมันก็จะใช้ไฟจากแผง ครับ การตั้งค่าเครื่องพวกนี้สำคัญมากนะครับต้องตั้งค่าให้เหมาะสมกับแบตเตอรี่ที่ใช้นะครับถ้าตั้งค่าไม่เป็นให้โทรหาผมเลยนะครับ อันนี้ผมตั้งค่าให้เหมาะสมกับแบตเตอรี่ที่ผมใช้ครับ กับแบตเตอรี่ NMC Samsung SDI 94 แอมป์ครับ เมื่อกี้ไปดูการตั้งค่า ก่อนที่ผมจะเซตใหม่นะครับดูค่าอะไรต่างๆตั้งมาผิดมั่วไปหมดนะครับ ตั้งให้ถูกต้องด้วยครับ เมนูที่1นะครับให้ตั้งเป็น SBU ไม่ว่าจะใช้แบบมี AC in หรือว่าไม่มี AC in เข้าร่วมก็ให้ตั้งเป็น SBU นี่แหละครับ เมนูที่2ครับเลือกชาร์จ ว่าจะให้ชาร์จเต็มที่ที่กี่แอมป์นะครับกับแบตเตอรี่100ให้ตั้งที่30นะครับ กี่ตั้งไว้ที่60เลยไม่รู้ว่าใช้แบตเตอรี่กี่แอมป์ ถ้าใช้แบตเตอรี่200แอมป์ให้ตั้งที่40ครับ ตั้งตามนี้ครับถ้าใช้แบตเตอรี่100แอมป์ NMC ถ้าลิเธียมฟอสเฟตก็จะตั้งต่ำกว่านี้นิดนึง นี่ครับตั้งตามนี้เลยครับไม่พูดมาก เอาละเดี๋ยวมาทดสอบให้ดูทีละอย่างครับ ปิดไฟในด้าน AC ปิดไฟในด้านแผงครับ ปิดสวิตช์ power ครับ รอเครื่องดับครับดับไปแล้ว เดี๋ยวเรามาทดสอบ switching ในด้าน AC กันนะครับ ในขณะที่ จ่ายไฟ AC in เข้าเครื่องนะครับโดยมีแบตเตอรี่รออยู่แล้วเครื่องต้องติดแบบนี้ แต่จะไม่มีการทำงานใดๆครับเพราะว่าเราไม่ได้ตั้งชาร์จจากโซลาร์เซลล์ครับ เพราะว่าเราไม่ได้ตั้งชาร์จจากการไฟฟ้าครับเราตั้งชาร์จจากโซลาร์เซลล์อย่างเดียว คือเมนูที่16ครับ การไฟฟ้า มารออยู่แบบนี้ครับ ปิดไฟในด้าน AC ครับต่อไปมาทดสอบภาค switching ในด้านแผงโซลาร์เซลล์ครับ สวิตช์ power ไม่ได้เปิดครับ สวิตช์ power ทำหน้าที่จ่ายไฟ AC output ออกมาเท่านั้นครับ จะเห็นว่าเมื่อผม จ่ายไฟจากแผงเข้าเครื่องนะครับโดยมีแบตเตอรี่รออยู่ระบบ charger ทำงานทันที ทำงานตามค่าที่เราตั้งเลยนะครับตอนนี้ไม่มีแดดครับ มีแดดก็จะชาร์จเต็มที่ อย่างที่บอกครับสวิตช์ power จ่าย AC output ออกมาเท่านั้นครับ เมื่อใดที่มีแบตเตอรี่รออยู่แล้วเปิดสวิตช์ power เครื่องต้องติดและมีไฟจ่ายออกครับ นะครับ มีไฟจากแบตเตอรี่เข้าเครื่องจ่ายเข้าโหลดครับ โหลดตัวนี้เป็น0ครับ เดี๋ยวผมมาทดสอบโหลดสักนิดหน่อยละกันครับ เปิดโหลดที่ 2,000 นะครับ กินกระแสแบตเตอรี่ 84 แอมป์แล้วครับ โหลดที่ 67% เครื่องนี้บอกว่า 3,000 วัตต์ สำคัญที่สายแบตครับสายแบตต้องเส้นใหญ่ๆเลยครับเบอร์ 25 เบอร์ 35 ครับเล็กกว่านี้ไม่แนะนำนะครับ ถ้าใช้โหลดไม่มากก็เบอร์ 25 นะครับ เครื่องจะอยู่กับเราได้นานๆเคยถามหลายคนนะครับบางคนใช้สายแผงครับ โหลดเล็กๆน้อยๆมันใช้ได้ครับ โหลดหลักร้อยครับไม่มีปัญหาถ้าขึ้นหลักพันสายเริ่มร้อนแล้วครับ ก็ดูตอนนี้นะครับใช้โหลดที่ 2,000 กินกระแส 85 แอมป์แล้วนะครับในระบบ 24 เครื่องนี้ไม่ได้ modify มานะครับ ก็ใช้เป็นเบอร์เดิม ก็ทดสอบให้พอรู้แล้วกันนะครับ ว่าเครื่องมันใช้งานได้ครับ อันนี้ใช้ไฟจากแบตเตอรี่ล้วนๆนะครับ ไฟจากแบตจะเลี้ยงวงจรด้วย แล้วก็ใช้ไฟจากแบตเตอรี่จ่ายให้โหลดทั้งหมดนะครับ ถ้าโหลดประมาณนี้ก็อยู่ที่แอร์ 18,000 แล้วครับ แอร์ 18,000 BTU กินไฟเท่านี้เลยครับ แต่จะเอาไปใช้กับแอร์เหมาะสมไหมมันได้ครับ แต่ใช้นานมันก็มีพัง ต้องหาเครื่องที่มันใหญ่กว่านี้ครับ จะไปใช้โหลดเยอะๆ นี่ก็เหมาะสมสำหรับชุดนอนนานะครับ ในบ้านที่ไม่ใช้ไฟเยอะ ใช้ไฟไม่เกิน 2,000 อย่างเงี้ยครับ ก็ใช้ได้อยู่ ผมเพิ่มโหลดเข้าไปนะครับ เป็น 2,400 ครับ กินกระแสแบตเตอรี่ 108 แอมป์ ครับโหลด 82% ครับ ถ้าอีกนิดนึงมันก็ตัดแล้วครับ วงจรข้างในมันเล็กครับ เดี๋ยวขอทดสอบแบบเบาๆเท่านี้แล้วกัน
เป็น จริง
ซ่อมนี้ช่างซ่อมที่ขายโรงงาน
ไม่เป็นไร
ซ่อมขาย
อ๋อ ไม่น้องมันพูดแค่นี้นะ
ไม่ใช่ช่างซ่อมมาจากโรงงาน มาขาย แบบที่รถ วันสำคัญสำคัญนะ6 ปี6 ปีลาซาด้าขายถูก
เครื่องรีเฟอร์บิช เครื่องรีเฟอร์บิช
เครื่องไม่ผ่าน QC มาซ่อมขาย
ไม่มีประกัน
หัวขายถูก ไม่ใช่ คนเดิมนะ มีน้ำยาแล้ว พวกลิเตอร์
ตรงนี้ไม่ใส่เดี๋ยวไม่ใช้ข่าว ข่าว
หาตัวหาเราก่อน
เปิด
ข้างหลังเป็นคาร์บอน น้ำยาวิเศษเรานะครับ มีน้ำยาเดียว เอาละครับก็ทดสอบให้ดู 5 นาทีแล้วกันนะครับถือว่าผ่านครับเครื่องนี้ พร้อมที่จะจัดส่งครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ กับผมช่างเอ๋ลำพูน สวัสดีครับ